สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และสวัสดีอัน เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะครับ วันนี้ผมจะไปหาเห็ดไข่หรือว่าเห็ดลมเห็ดดานนั่นนะครับ ฝนมาตกมาหลายวัน บ่ฮู้ว่าเห็ดมันจะออกก่อนนะครับ เพราะว่า ฝนมาตกนี่เห็ดมันบ่ค่อยออกนะครับผมจะไปรุ่นดูว่าวันนี้ผมจะได้เห็ด เยอะแค่ไหนแล้วก็เอาไปทำกับข้าวได้ก็ครับ จะไปติดตามกันเลยครับดอกแรกแหกหมานครับ งามๆครับ ลักษณะของดานเห็ดนะครับ ตีเห็ดตะไคร้มันจะออกกับประมาณนี้นะครับมันจะเป็นออกดินแดงๆนะครับน้องท่านผู้ชม ดินแดงๆครับป่าบ้านผมกับ ลักษณะนี้นะครับเป็นไม้เต็งลัง ไม้ตองปืนปื้อนะครับเป็นห้องเนาะไม่แงะไม่เป้าไม่ดู นะครับนี่ทางที่ผมมาตะกี้นะครับ เห็ดตะไคร้ดอกงามๆนะครับเนาะ ดอกตุ้มๆครับ ท่านผู้ชมครับระวังทางเนาะ ผมขี่รถผ่านมากระหันอย่างขาวๆนะครับ เป็นว่าเป็นเป็นเห็ดปวกเห็ดขนนะครับเนี่ยออกนะครับ อืม นะครับ ออก อืม กำลังออกให้จะออกตั้งแต่ตะวาเพิ่นแล้วนะครับเนาะ ผมพอทานนี่พูดถึงดอกครับดอกไงครับ นี่ครับพูดถึงสองดอกนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะเก็บละเด้อ หากอยู่ลึกครับ เหนียวครับหากเป็นอันแข็งเป็นนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ สาวตูไปได้มาตัวนะครับ สาวตูติดธุระนะครับเนาะ ช่วงนี้ดินแห้งนะครับ ตำปลาบ้านผมนะ ดินแห้งฝนมาส่งนะครับ เห็ด ไข่เห็ดด่านเห็ดลมเนี่ยนะครับ ดอกตั้งหน้าเนี่ยแตกหมดนะครับ โดนแดดหน้ามาส่งเบิ้นฝนมาตกส่ง หยำนะครับเห็ดนี่นะล้ำ ดอกนี้ดอกไงครับ เห็ด ดอกไงครับเห็ดดอกนี้ นะครับท่านผู้ชมครับ มันออกข้างทางนะครับ ข้างทางรถนะครับ เห็ดตะไคร้นะครับ นี่นะครับ หน้าเขียวๆนะครับ อืม นะครับหน้าเขียวๆนะครับงามๆนะครับ แหม โอ้ย เหลืองแล้ว เหลืองแล้วครับให้ดอกนี่ จีครับ เฮ็ดดอกมาไข่งามเลยครับฝนมาตกใส่เพิ่น ดินแห้งครับเดี๋ยวนี้ตาตามบ้านผมนะ เห็ดขนครับ อืม แข้งเหนียวๆนะครับเห็ดขน อืม นี่เห็นสองดอกนะครับ โอ้หลายดอกอยู่ห้องนี้เนาะ หลายดอกครับท่านผู้ชม เห็ดขน นอนก่อนนี่ก่อน เห็ดขนนะครับเห็ดขน เห็ดขนครับเห็ดขน หมูบ่ค่อยใหญ่นะครับ หมูน้อยๆ จีน้อยเพิ่นนะครับ จีน้อยครับ นี่ถ้าผมมัดให้มันผูกนี่ไทยจะยุบหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังเริ่มแก่แล้วดอกมัน <coughs> นกก็ห้องครับชิดจอดชิดจอดนก บรรยากาศร้อนอบอ้าวนะครับตอนนี้นะครับ การหาอยู่หากินบ้านเฮาก็ประมาณนี้นะครับ โละเห็ดโละหน่อไม้นะครับ จีน้อยนะครับ อยู่ในคูนะครับ ดอกสีท่านุ่มๆนะครับดอกนี้ ต้องเหลียงน้อยนะครับ แต่ละพริกล้ำครับ เห็ดตะไคร้ดอกนี่นี่สีทาแกนั่นนะครับ มดมีมดมี นะครับ งามอยู่ครับดอกนี้นะ นี่เห็นดอกนะครับ งามครับ ดอกงามครับหน้าไข่แตกไปน้อยครับฝนมาตกใส่เพิ่นครับ เฮ็ดฝนบ่ค่อยตกใส่กะ บ่ค่อยออกนะครับ แต่ก็ยังหลงเหลือให้เราได้เก็บอยู่นะครับ ดอกนี่บ่ค่อยงามแต่ใดครับแต่ก็เหมาะอยู่นะครับเนาะ อืม ดอกงามครับดอกนี้ เห็ดตะไคร้เห็ดลมเห็ดดานดอกงามครับ งามยังไงนะครับ หมดงามครบครับ งามครบแข็งครับ ดอกนี่ตุ่มๆงามขนาดเลยครับ โอ้ยโอ้ยแข็ง แข็งพลอยครับ ดอกงามแต่ จีครับ จีนี่ตุ่มๆงามๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ งามๆใหญ่ๆงามๆเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ล่อเฮ็ด ได้เกือบครบทุกด่านแล้วนะครับเนาะเฮ็ดมันบ่ค่อยออกนะครับ มันฝนมันบ่ค่อยตกเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับได้เฮ็ดขน เฮ็ดปวกนะครับทางอีสานเป็นห้องเฮ็ดปวกเนาะ เฮ็ดขนเฮ็ดขนแล้วก็เฮ็ดดานนะครับเฮ็ด เฮ็ดตะไคร้เฮ็ดลมเฮ็ดดานนะครับ นี่ครับได้เฮ็ดอยู่สองชนิดครับวันนี้ ถ้าผมขาดบ่าถ้าสักแหม ประมาณสัก ถ้าฝนมันตกเนาะ ผมก็ ว่าเฮ็ดมันน่าจะออก เยอะนะครับตอนนี้มันมีฝนเนาะ บางดอกกับดอกแตกดอกอย่างผมก็มาเอานะครับคัดกับดอกดีๆมาเนี่ยครับ ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกดติดตามตัวเพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นี่นะครับป่าบ้านผมครับกับประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ ลักษณะ พื้นที่ป่านะครับ นี่ครับนี่ผมก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับนี่เอารถโนวา อาร์ เอส มาด้วยนะครับวันนี้ มาลองเคียงนะครับ นะครับ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณครับ